สวัสดีครับผม Offcollector นะครับ วันนี้ก็พามาชม สาม เสื้อสวยๆที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านผม Offcollector เนี่ยไม่ได้มีเราคนเดียว แต่มีน้องคนนี้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมบังต่ายเองครับ
<laughs> บังตายนะ จริงๆไม่ใช่บังนะ เด็กโคราชนี่แหละนะครับ ชื่อตายเอาแมสออกนิดนึงให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อย
ครับ
นะนี่ก็ไอ้ตายนะครับ ก็ Facebook สุรศักดิ์เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้นะครับ ก็คือน้องเนี่ยเขาจะมีความชอบเฉพาะด้านคือเกี่ยวกับเรื่องของพวกสายคลาสสิกเขาเรียกรวมๆว่าสายคลาสสิก
ใช่ใช่
คลาสสิกนี่มีอะไรบ้าง
มีวงแปดศูนย์
วง แปดสิบ
ผ้าบาง
ผ้าบาง แปดสิบ
ฮาเล่
ฮาร์เลย์ แปดสิบ
สามดี
สามดี แปดสิบลายแปลกๆคือเน้นเป็นพวกยุค
ใช่ หลัก
เจ็ดสิบ แปดสิบ
ๆใช่
เจ็ดสิบ แปดสิบ มันจะเก่ากว่า ทรงเสื้อเนื้อผ้าต่างกัน
ถูกต้องครับ
ปีลึกกว่ากัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ต่ายได้เลือกเสื้อฮาร์เลย์เดวิสันที่ต่ายคิดว่าสวยมาสามตัวให้
ครับ
ให้อ่านเพื่อนๆได้ชม มีอะไรอธิบายนิดนึงอ่ะตัวไหนก่อน
เอาตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ
ตัวไหนตัวไหน
ฮาเล่
อันนี้คือฮาร์เลย์ใช่ไหมเอามาวางให้ดูหน่อยครับฮาร์เลย์ครับ
ฮาเล่ครับอ่า
คือต้องบอกก่อนนะว่าลายพวกนี้ไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงไม่แพงใช่ครับ
ไม่ได้แพงเลยนะครับ ผมพยายามจะเอาเสื้อที่รู้สึกว่าดีและความหมายดีนะครับมาให้ดูกันอย่างตัวนี้เป็นรูปอะไรต่ายอธิบายให้พี่หน่อย
จะเป็นรูปอันนี้อินซีครับ
อินซีนี่เป็นตัวแทนของฮาร์เลย์ได้ไหม
ใช่ครับอเมริกาอเมริกา
เพราะว่าอินซีกับ iron คือเหล็กอินซีเหล็กอะไรวะเนี่ยเนาะ
ถูกต้องครับอินซีเล็กอินซีเล็กอ่าแล้วก็
มันกัดอะไรเนี่ย
กับมังกรอันนี้มังกร
มังกรนี่เป็นตัวแทนของภาคเออพวกตะวันออกฝั่งตะวันออกฝั่งเอเชียเราอะครับก็คือหมายถึงว่ารถญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฝั่ง ฝั่งเอเชียใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับก็คือ
ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมทโปรโมทไหม
ใช่
โปรโมทระหว่างเอ่อของของฝั่งเอเชียกับฝั่งเอ่ออเมริกา
อเมริกาก็มันก็เละเทะสมัยนั้นนะก็
ใช่เชื่อเฉือนกัน
กัดกัดกันคือโฆษณาแต่ก่อนแม่งเถื่อนนะ
ใช่ เถื่อนเถื่อนครับเถื่อนมาก
เถื่อนนะแบบดูถูกแบบพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตเช่นแบบนิวเคลียร์ที่ลงที่ฮิโรชิมาอะไรเงี้ย
ถูกต้อง เจแปน
คือคือแบบรุนแรงโฆษณากันแบบรุนแรงนะครับ
รุนแรงรุนแรงเข้าถึง
ก็ตัวนี้ก็จะมีทั้งผ้าร้อยผ้าห้าสิบนะครับ
ถูกต้อง
ราคาไม่ได้แพงราคาก็สองพันห้าสามพันสี่พันอะ
ไม่แพง ถูกต้องครับสี่พันก็มีอ่ะ
ไม่เกินห้าพันเรียกว่าไม่เกินห้าพัน
ไม่เกินครับ
สำหรับสภาพดีๆแบบนี้นะครับเนี่ยสวยๆนะครับแต่ว่าไม่แพงนะ
ตอนนี้ ฝากไว้ฝากไว้ไม่ไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพงนะโอ้มีลายหลังด้วยนะมีลายหลังด้วยอ่ะตัวไหนต่อครับต่าย
จับต้องได้ นี่ตัวต่อไปเลยครับ
ตัวไหนฮะ
ตัวนี้นี่คือแบบโอ้โห
โอ้ยเฮียสวยว่ะอ่ะ
จะว่าจะว่าหายากนี่ก็ก็ยากนะ
หายากไหม
หายากนะ
หายากนะเพราะว่าตัวนี้ถ้าพี่ถ้าถ้าพี่คิดนะเจ็ดศูนย์หรือเปล่า
หายากนะครับ ก็ประมาณปลายๆผมตีไปว่า
เอางี้ประมาณ เจ็ด ประมาณเท่าไหร่
แปดศูนย์ต้นแล้วกัน
อ่ะแปดอ่ะแปดศูนย์บวกลบหนึ่ง
บวกลบอ่ะบวกลบครับ
อ่ะเจ็ดแปดถึงแปดสอง
ไม่เกินแปดสอง
อ่ะประมาณนี้นะครับนี่ครับ
อ่า
เป็นรูปอะไรต่าย
เป็นรูปเครื่อง V ครับเป็นเครื่องเขาเรียก
เป็นรูปเครื่องของฮาร์เลย์เดวิสัน
ใช่โชว์เครื่องเลยเป็นเครื่อง V นะครับตัวนี้
อ๋อนี่ชื่อเครื่องไม่ใช่เครื่องวีเขาเรียกว่า
ใช่ครับนักอะไร
Knucklehead
นักเฮดแอร์
Knucklehead คือลักษณะตัวนี้ Knucklehead ลักษณะตัวเครื่องเขาไอเราก็ไม่ได้เก่งฮาร์เลย์นะแต่เราชอบลักษณะของพวกตัวเสื้อพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง ลายสกรีนใช่ครับ
นี่ปีลึกนะ
ลึกมาก
อายุเสื้อนี้ประมาณสี่สิบปีนะครับสี่สิบปีนะครับน้องๆ
สี่สิบขั้นต่ำบวกลบ
<laughs> มีใครอายุมาถึงสี่สิบปีนะ
อืม
สี่สิบปีอ่ะผมให้ดูป้ายนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ป้ายตัวนี้เป็นป้ายอันนี้ผมจะถามนิดนึงผมอธิบายนี่เป็นป้าย Hanes
อืม
บางคนบ้านบ้านเราที่เรียก Harness แตะแตะให้หน่อยครับเห็นมันมันอ่าเป็นป้าย
มาเราก็เรียก อืม
Harness Made in ยู เอส เอ นะครับเป็นป้ายเล็กนะครับตัวนี้หาดูยาก
จะเจอจะเจอส่วนใหญ่เป็นผ้าร้อยนะตัวนี้เป็นผ้าร้อย
ส่วนใหญ่เป็นผ้าร้อยนะถ้าเจอผ้าสิบนี่สงสัยได้เลยนะครับ
มีโอกาสมีโอกาส
<laughs> นะครับ สกรีนตัวสกรีนก็จะมีเขาเรียกเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับให้น้องเพื่อนแตะดูนะ
อืมอืมดูสกรีนครับ
อันนี้เขาจะเรียกว่ามันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเอ่อแครกเกอร์
แฮกเกอร์ ลักษณะการแตก
เป็นมันมันมันแตกอ่ะพูดง่ายๆเรียกมันสกรีนมันร้าวอ่ะเป็น
แบบสกรีนยุคเก่า อืม
crack อ่ะนะครับ cracking พวกนี้นะครับเนี่ย
แตกตามลายผ้า
แตกตามลายเนื้อผ้าอย่างเงี้ยนะครับถลอกมันก็แสดงให้เห็นว่าวัสดุสมัยนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ
ถูกต้องครับสังเกตง่ายๆครับ
ก็ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งต่าย พี่สังเกตนะสกรีนสีมันจะน้อย
ถูกต้องน้อยมีไม่กี่สีไม่เกินสามสีครับหลัก
สกรีนสีน้อยใช่ พวกนี้ก็จะเป็นแบบแก๊งฮาร์เลย์ใส่กันสมัยแต่ก่อนเราจะเจอภาพนะประมาณนี้นะครับ
ๆถูกต้อง ทำง่ายๆอ่า
อืม
นี่นะฝากไว้ครับ
ข้อดีตรงนี้พี่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะ ความยาวของเสื้อ
ความยาวปกติสั้นมากครับผมบอกเลย
ปกติรุ่น สั้น
สั้นมากๆแต่สั้นก็ขายได้นะ
ใช่อันนี้ผม อันนี้ผมถามแบบไม่ไม่รู้นะผมไม่ตามไม่ตามราคานะตอนเนี้ยราคาแบบเนี้ยวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
ยัง ครับ วิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วผม
อืม
ผม ไม่เขาเรียกไม่
ไม่มั่นใจ
ราคามันมัน
มันสวิง
มันมันสวิง
เอาช่วงกว้างๆกว้างๆ
กว้าง
ช่วงนี้กว้างๆ
กว้างๆผมว่าที่เคยขายได้ ประมาณหมื่นแปดถึงสองสองหมื่นอันนั้นคือสภาพไม่ได้
หมื่นแปด ผมจำได้ว่าเคยมีสองหมื่นห้า
เดทนะ ใช่มีเคยมีถึงแต่คือตอนนั้นก็คือลูกค้าเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า อ่า
เขาฝากฝากฝากไว้เลยว่าถ้าเจอคือเขาเอาเลยใช่เพราะมันหายากมากไซส์นะครับ
อ๋อเขาฝากขาใช่ใช่ โอเค
อย่างนี้ก็มาเร็วไปเร็วแน่นอน
ประมาณนี้ สวยสวยสวยอ่ะมาดูตัวต่อมาครับอันนี้เออ
<laughs> แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เออหูลายหลังด้วยเอาดูลายหลังก่อน
ตัวนี้
ปกติเราอินซีปีกปีกขึ้นอย่างเงี้ย
ปีขึ้นของแปดห้า
ทำไมปีกลงอะตาย
ตัวนี้น่าจะ ว่าน่าจะลึกกว่าตัวปีปีแปดห้านะ
ใช่
ปีแบบนี้อันนี้หายากนะครับ
โอ้ย นี่หนึ่งเก้าศูนย์สามนี่คืออันนี้อันนี้ใช่ปี
ปีเกิดปีเกิดนะเป็นปีเกิด
ปีของเปิดปีก่อตั้งของฮาร์เลย์ใช่ไหม
ถูกต้องครับเป็นปีเกิดของฮาร์เลย์
นี่
บางคนเข้าใจผิด
ไออ่านว่าอะไรวะโฮโฮฟเวลเหรอโฮเวล
อืม
นิว คิงสตัน พี เอ นะครับมาดูด้านหน้าครับนี่ฮะลายหน้าครับ ตัวนี้ผ้ามันสวยมากเลยนะตาย
ตัวนี้ผ้าสวยมากผมพูดเลย
ผ้ามันจะลอยมันจะเป็นแบบแนวขวางนะเห็นไหมผ้ามันจะทอเป็นแนวขวางนะครับอืม
ใช่ตัวนี้ผ้าสวยมาก
ถ้าป้ายยังอยู่นี่น่าจะเป็นป้ายสเต็ปป้ายไอ้อะไรเขาเรียกแล้วเรียกไม่ถูกไฮครูอะ
ไฮคูน่าจะไฮคูหรือสกิน
ไอ้ที่มันเป็นเอาป้ายป้ายเป็นสีสีเหลืองๆแล้วตรงสีสีแดงๆอ่ะนะครับ
เออเออใช่ใช่เรื่องหนึ่ง อ่าจำได้
แล้วก็ เย็บแบบไม่มีหมอนรองคอ
ตอนตามสไตล์ต้นแปดศูนย์
เย็บร้อยร้อยป้ายร้อยป้ายนะต้นแปดศูนย์นี่คอเป็นอย่างนี้
อืม คอแน่นๆเลยคอยัง
อ่ะดูสกรีนหน่อยสกรีนหน่อย สกรีนก็จะประมาณนี้ครับแต่นี้อธิบายลายนี้หน่อยเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้ก็จะอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า แสดงถึงความดิบดิบดิบอะ
ดิบๆนะเพราะว่าพวกสายฮาร์เลย์เนาะ
ดิบดิบเถื่อนเถื่อนฮาเล่นะครับ
มีหัวกะโหลก
ถูกต้อง
มี
อันนี้ของคู่กัน
ผู้หญิง
ผู้หญิง
นี่ผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าไอ้ตรงนี้มันจะโดนแบนหรือเปล่าเพราะว่าลายมันก็โชว์หมดอย่างนี้เลยนะ
อ่า ใช่ใช่
สมัยนี้ก็จะไม่ค่อยมีลายอย่างนี้โปรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะฮะนี่นะ
อืม
ลายปีกเหล็กแล้วก็มีลายหัวกะโหลกก็ลายเนี่ยผมบอกตรงนะ
ครับ
มันดูดิบดูเถื่อนใช้สีน้อย
ถูกต้อง
แต่ว่าดูเป็นแก๊งนะมันเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์แก๊งนะ
แก๊ง เออใช่มันเป็นเหมือนเสื้อแก๊ง
มันเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์แก๊งสัญลักษณ์อะไรอย่างนี้มากกว่ามันเชิงเป็นแบบ emblem อะ
ถูกต้องครับ
เป็น emblem เป็น symbolic เป็นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมว่ามันสวยแล้วก็ได้รับความนิยมในประเทศไทยด้วย
สีสวยมาก
ฝรั่งก็ฝรั่งก็ก็เริ่มชอบแล้วนะลายพวกแก๊งอย่างนี้นะครับแล้วผมเคยเห็นนะพวกภาพในหนังสือฮาร์เลย์เก่าๆอ่ะมีคนใส่อย่างนี้นะเว้ย
อืม มีมีแน่นอนแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตทับแจ็คเก็ตหนัง
ลายอย่างเงี้ยส่วนแต่ แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่แม่งคืออะไรไหมแม่งตัดแขนหมดเลย
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นตัดแขน
อันนี้คือสภาพดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะตัดแขน
ตัดแขนตัดตัดตัดแขนคว้านคอแบบแล้วก็ถือขวดเบียร์หนวดเขาเยอะ
อืมใช่
แล้วก็โชว์ลายสักเนาะแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับนี่นะ อันนี้ประมาณปีน่าจะประมาณเจ็ดปลายต้นแปดเหมือนกันเจ็ดประมาณรุ่นรุ่นในการตัวเมื่อกี้
ต้นแปด อันนี้จะใหม่กว่าอันนี้อันนี้ใหม่ใหม่กว่าใหม่กว่าตัวนี้ตัวนี้จะจะค่อนข้างเก่ากว่า
ใหม่ตัวนี้ใหม่กว่าใช่ไหม มันตัวนี้รุ่นใหม่กว่านะครับ อืม ตัวนี้เป็นผ้าห้าสิบตัวนี้เป็นผ้าร้อยนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ผ้าร้อยกับผ้าห้าสิบเอาจริงๆแล้วมีผลอะไรกันไหมต่าย
มีผลไหมเหรอ
มีผลการการสวมใส่
ใช่ครับใช่
แต่ว่าเอาพูดก่อนในในในเรื่องของราคาที่ที่ประเทศไทย
ครับ
ประเทศไทยผ้าห้าสิบแพงกว่านะ
ห้าสิบนิยมกว่า
เออนิยมกว่า เพราะบ้านเราแม่งใส่แบบผ้าห้าสิบต้องพูดตรงๆว่า
อากาศร้อน
คือห้าสิบ poly ห้าสิบ cotton นะครับ
ครับ
มันเป็นส่วนผสมสองอย่างมันผ้ามันจะออกบางกว่า
อืม
คนไทยจะชอบใส่แบบนี้มากกว่า
ยืดหยุ่น
เพราะว่ามันอากาศบ้านเรามันร้อน แต่ตอนนี้ก็ผ้าร้อยนี้คนเปิดใจเยอะมาก แต่ก่อนคนจะแบบโอ้โหคนละอย่างกันนะเดี๋ยวนี้ผ้าร้อยก็โอเคหมดแล้ว
ใช่
ก็เป็นสามตัวที่นำเสนอกันก็เป็นสายฮาร์เลย์เดี๋ยวถ้าตายเนี่ยเลือกเสื้อพวกผ้าบางงานคลาสสิกมาเพื่อนๆชอบแนวนี้ก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ เพราะว่าที่ร้านจริงๆแล้วเนี่ยมีทุกแนวนั่นแหละ ก็กระจายมันจะมีคนที่คอยช่วยกันขายช่วยกันแนะนำลูกค้านะครับ
ครับ
เพื่อนๆตามหาลายไหนนะครับ ก็ฝากของบางต่ายไว้ด้วยนะครับ พวกสายต่างๆต่ายสามารถช่วยหาให้ได้นะครับ ที่ Facebook ที่ผมจะแนะนำเอารูปขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะครับนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีไลฟ์สดเรื่อยๆเนาะ
นี่แหละครับ
ไลฟ์สดแนะนำให้ความรู้เพื่อนๆชอบตัวไหนก็คอมเมนต์นะครับ หรือว่าใครมีแบบนี้หรือว่าใครชอบแนวไหนก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าชอบแบบไหนยังไงก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับยังไงฝากติดตาม Offcollector ในทุกช่องทางนะครับ มี TikTok นะครับ YouTube Facebook Instagram ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ